เมื่อลูกสามารถ ใช้วิชาพุทธจิตตะนี้ได้อย่างถูกต้อง ลูกก็จงใช้ สวดชำระล้างกิเลสตัณหาต่างๆที่ครอบงำดวงจิตของลูกอยู่ เมื่อไรกิเลสแสดงตัวตนอย่างชัดเจน จงสวดพุทธคาถานี้เพื่อที่จะได้ ขับกระแส แห่งกิเลสตัณหาเหล่านั้นออกจากจิตกายและใจ แล้วลูกก็จะมีจิตที่สงบตั้งมั่น บุคคลทั้งหลาย เมื่อเขานั้นสามารถ ใช้พุทธคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ดีได้อย่างถูกต้อง จงนำมาช่วย สวดเพื่อที่จะได้เปิดบุญเปิดบารมี เปิดสภาวธรรมสิ่งดีๆ น้อมพลังพุทธบารมีเข้าสู่ตน ชาร์จพลังเติมพลังให้แก่ตน ให้จิตของตนนั้น มีกำลัง แล้วก็ก่อเกิดสติก่อเกิดปัญญาเกิดความรู้ตื่นรู้ภายในขึ้นมา เพื่อช่วยจิตของตน ให้เกิดปัญญาให้เกิดพลังและสามารถตื่นรู้เข้าถึงธรรมทั้งหลายและจะได้ เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ ในที่สุด เช่นนั้นลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย บุคคลทั้งหลาย เมื่อสามารถฝึก การสวดพุทธจิตตาจนสำเร็จ และใช้ให้ก่อให้เกิดประโยชน์นั้น ก็จงนำมาใช้เช่นนี้ คือการสวดเพื่อที่จะได้ อธิษฐานเบิกบุญเก่าบารมีเก่าที่ตน ได้สร้างได้สั่งสมเอาไว้เพื่อที่จะได้ค้ำหนุน จิตของตนในปัจจุบัน รวมพลังจิตเป็นหนึ่งเดียว พลังบารมีทั้งหลายมาเป็นหนึ่งเดียว ค้ำหนุนจิตของลูก ให้ลูกสามารถ เบิกบุญเก่าบารมีเก่ามาค้ำหนุน ให้ลูกนั้นสามารถ สร้างบารมีฐานได้ด้วยมหาบารมีเก่าที่ค้ำหนุนมา และกำลังจะสร้างใหม่ ให้ลูกนั้นสามารถสร้างบารมีอื่นๆได้อีกมากมาย เมื่อลูกทั้งหลายนั้นสามารถ เรียนรู้วิชาพุทธจิตตะ เห็นคุณค่าแห่งพุทธจิตตะ และนำมาใช้ได้อย่างถูกต้องนั้น ก็จะทำให้ลูกนั้น มีเครื่องมือในการนำพาลูก ไปสู่ความสำเร็จในเรื่องนั้นสิ่งนั้น ได้อย่างรวดเร็ว เช่นการปรารถนาพ้นจากทุกข์ ก็สวดเพื่อชำระล้างคลื่นทุกข์ แล้วก็ฝึกฝนไป จนหายทุกข์จนคลายทุกข์ การที่ลูกนั้นปรารถนา ที่จะชำระวิบากกรรมชำระกิเลส น้อมพลังให้ก่อให้เกิดปัญญา เบิกบุญเก่าบารมีเก่าต่างๆทั้งหลายมาคำนวณ ลูกก็จะสามารถ ที่จะทำได้ ให้ก่อเกิดในตัวของลูกขึ้นมาได้ ด้วยพระคาถาพุทธจิตตานี้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นในสิ่งที่ลูกได้เห็น ว่าสภาวธรรมของการย่อโลก ได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสมบัติทิพย์ ญาณรู้ทางทิพย์ญาณวิเศษต่างๆทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นพลังพุทธบารมี แห่งการช่วยเหลือค้ำหนุนให้ลูก ประสบความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการไปเคลียร์หนี้กรรมวิบากกรรม เจรจากับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย หรือเป็นการเบิกทรัพย์ เบิกบุญเบิกบารมี ลูกก็จะสามารถ ทำได้สำเร็จ เช่นนี้ละลูกเอ๋ย